สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน สัปดาห์นี้มาพบกับคุณครูปูอีกครั้งนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้เรามาเรียนรู้หน่วยวันขึ้นปีใหม่ สัปดาห์ที่ ยี่สิบเก้า ชั้นอนุบาล สองทับหนึ่ง ค่ะ หลังจากผ่านพ้นช่วงเวลาแห่งการเรียนรู้ต่างๆ ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่กำลังจะผ่านไป ซึ่งเดือนสุดท้ายของปีนั่นก็คือเดือนธันวาคมนั่นเองค่ะ มีการเฉลิมฉลองและมีกิจกรรมสนุกสนานที่จัดขึ้นทั่วโลก มีอะไรสนุกสนุกบ้าง วันนี้เราจะได้เรียนรู้กันเลยค่ะ สิ่งที่เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยวันขึ้นปีใหม่มีดังนี้ค่ะ ความหมายของวันขึ้นปีใหม่ ความสำคัญของวันขึ้นปีใหม่ ประเพณีและกิจกรรมที่ทำในวันขึ้นปีใหม่ และเทศกาลวันคริสต์มาสค่ะ ความหมายและความสำคัญของวันขึ้นปีใหม่ คำว่าปีหมายถึง เวลาช่วงโลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ครบหนึ่งรอบ ซึ่งกินเวลาราว สามร้อยหกสิบห้า วัน หรือเวลา สิบสอง เดือน ตามสุริยคติ ดังนั้น ปีใหม่จึงหมายถึงการขึ้นรอบใหม่หลังจากครบ สิบสอง เดือน หรือ หนึ่ง ปี เด็กๆรู้ไหมคะว่า วันขึ้นปีใหม่ตรงกับวันอะไร วันขึ้นปีใหม่ตรงกับวันที่หนึ่ง เดือนมกราคมของทุกปี ซึ่งเป็นเดือนแรกของปี ซึ่ง หนึ่ง ปีจะมี สิบสอง เดือน มีเดือนที่หนึ่งคือเดือนมกราคม และเดือนสุดท้ายคือเดือนธันวาคมนั่นเองค่ะ เมื่อวันหรือเดือนเพิ่มขึ้น เดินทางมาถึงวันสุดท้ายของเดือนธันวาคม ก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด ก็จะทำให้ปฏิทินครบรอบปี และเตรียมขึ้นปีใหม่ค่ะ ขณะนี้กำลังจะสิ้นปีเก่า และย่างเข้าสู่ปีใหม่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สู่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือปีคริสต์ศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด สู่ปีคริสต์ศักราช สองพันยี่สิบสอง ซึ่งเราเรียกว่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นั่นเองค่ะเด็กๆ ความสำคัญของวันขึ้นปีใหม่ เมื่อใกล้ถึงวันปีใหม่ เป็นโอกาสอันดีให้ทบทวนตัวเองในกิจกรรมที่ผ่านมาตลอดทั้งปี เพื่อนำมาแก้ไขข้อบกพร่องที่เกิดขึ้นในอดีต และทำในปีต่อไปให้ดีขึ้น ตัวอย่างเช่น ปีที่แล้วมาเด็กๆอาจจะเคยดื้อกับคุณพ่อคุณแม่ ไม่ชอบรับประทานอาหาร แต่ในปีใหม่เป็นต้นไป หนูจะรับประทานอาหารให้หมด จะได้มีแรงวิ่งเล่นกับเพื่อนๆ หลังเล่นของเล่นเสร็จแล้ว ไม่เก็บของเล่นเข้าที่ให้เรียบร้อย เลยโดนคุณพ่อคุณพ่อคุณแม่ดุอยู่บ่อยๆ เพราะฉะนั้นในปีหน้า เด็กจะปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้น จะตั้งใจที่จะเก็บของเล่นให้เรียบร้อย ของเล่นจะได้ไม่หาย หนูมีของเล่นเยอะแล้ว ปีหน้าหนูตั้งใจว่าจะไม่งอแง ขอของเล่นใหม่ ปีหน้าหนูตั้งใจว่าจะเล่นโทรศัพท์ตามเวลาที่ได้ตกลงกับคุณแม่ โดยที่คุณแม่ไม่ต้องเตือน ปีหน้าหนูจะเป็นเด็กดีเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ ไม่แกล้งน้อง ในวันขึ้นปีใหม่นี้ ถือเป็นโอกาสอันดี ส่งคำอวยพร แก่เพื่อนฝูง ญาติมิตร ที่ไม่ได้ติดต่อกันมานาน เพื่อส่งมอบความสุข และสานสัมพันธ์ไมตรีที่ดีต่อกัน ครอบครัวได้พบปะกันพร้อมหน้าค่ะ ประเพณีและกิจกรรมที่ทำในวันปีใหม่ ในวันปีใหม่ เป็นช่วงเวลาของความสุขสนุกสนาน จะมีการเฉลิมฉลองของคนทั้งประเทศ มีการเดินทางไปท่องเที่ยวต่างจังหวัด หรือเดินทางไปเยี่ยมญาติผู้ใหญ่ รวมถึงการจัดเตรียมอาหารฉลองกันในครอบครัว เมื่อถึงเวลาวันขึ้นปีใหม่ เรามักจะปฏิบัติกิจกรรมดังนี้ค่ะ ประเพณีทำบุญตักบาตร เข้าวัดถือศีลปฏิบัติธรรม ฟังพระธรรมเทศนา หรือปฏิบัติพิธีกรรมตามศาสนาของตน คนไทยมักจะทำบุญตักบาตรในวันขึ้นปีใหม่ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเอง ทำให้จิตใจสดชื่นแจ่มใสเบิกบาน และเป็นการทำบุญเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วค่ะ กราบขอพรจากผู้ใหญ่ในครอบครัว หรือผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือ มอบดอกไม้หรือของขวัญแก่ท่านค่ะ ประดับประดาบ้านเรือนพร้อมรับปีใหม่ จัดงานเลี้ยงสังสรรค์ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เป็นการมอบความสุขสนุกสนานให้กับทุกคน รับประทานอาหารกับเพื่อนฝูงและครอบครัว และอาจจะมีการจุดพลุหลังปาร์ตี้ ครอบครัวได้ชมพลุร่วมกันค่ะ มีการแลกเปลี่ยนของขวัญ ของขวัญคือสิ่งของที่เรามอบให้แก่กัน เป็นสิ่งของแสดงแทนความรู้สึก ความสัมพันธ์ที่ดี ให้ด้วยความหวังดี แสดงแทนความรักความห่วงใย คุณค่าสำหรับการมอบของขวัญ อยู่ที่ความรู้สึกที่มอบของขวัญให้แก่กัน และของขวัญที่ดีที่สุด ควรจะเป็นความรัก ความอบอุ่นที่มอบให้มากกว่ากัน มีการส่งคำอวยพรให้แก่กัน ประเทศไทยรับวัฒนธรรมมาจากต่างประเทศ ซึ่งนิยมส่งบัตรอวยพรกัน โดยในเทศกาลปีใหม่ นิยมส่งบัตรอวยพรหรือการ์ดสคส ซึ่งคำว่าสคส ย่อมาจากส่งความสุขให้แก่บุคคลที่รักและปรารถนาดีค่ะ เทศกาลวันคริสต์มาส เทศกาลคริสต์มาสถือเป็นเทศกาลที่รายล้อมไปด้วยบรรยากาศแห่งความสุข เป็นวันเฉลิมฉลองการประสูติหรือเป็นวันเกิดของพระเยซู ศาสดาของศาสนาคริสต์ ซึ่งเป็นการระลึกถึงความรักของพระเจ้าที่มีต่อโลกมนุษย์ เป็นวันฉลองที่มีความสำคัญ และมีความหมายมากที่สุดวันหนึ่งของชาวคริสต์ ประชาชนหลายพันล้านคนทั่วโลก จึงจัดงานเฉลิมฉลองในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้ มีการจัดงานเฉลิมฉลองประดับต้นคริสต์มาส ตามสถานที่ต่างๆ ครอบครัวได้กลับมาฉลองร่วมกัน มีการมอบของขวัญ ส่งการ์ดอวยพร ทำขนมอบ และรับประทานอาหารมื้อค่ำ ส่วนเด็กๆ นิยมนำถุงเท้ามาแขวนไว้ที่ปลายเตียง เพื่อรอของขวัญจากซานตาคลอส เด็กๆ มักจะได้ยินคำว่า Merry Christmas ในวันคริสต์มาสบ่อยๆ ใช่ไหมคะ คำว่า Merry Christmas เป็นคำที่ใช้อวยพรคนอื่น ขอให้เขาได้รับสันติสุขและความสงบ ในการเรียนรู้เกี่ยวกับวันคริสต์มาสนี้ จะทำให้เด็กๆ ได้เรียนรู้วัฒนธรรมที่แตกต่างจากตน และนำมาปรับใช้ในให้เหมาะสมกับบริบทของตนเอง วันนี้คุณครูก็มีเพลงเกี่ยวกับวันคริสต์มาสมาให้เด็กๆร่วมร้องไปด้วยค่ะ เราไปชมกันเลยค่ะ
Baby bus.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride In a one-horse open sleigh. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
ในวันขึ้นปีใหม่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ใกล้จะมาถึงแล้ว เป็นหนึ่งในวันหยุดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลายๆคนคงชอบที่จะได้หยุดหลายๆวัน เพื่อฉลองปีใหม่กันอยู่กับครอบครัวหรือเพื่อนๆ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้ คุณครูขออวยพรให้เด็กๆ พบเจอแต่สิ่งดีๆ ตลอดปีและตลอดไป สุขสนุกสดใส ขออวยพรชัยให้มีสุขสมหวัง มีพลังในการต่อสู้กับการเรียนออนไลน์นะคะ ครูหวังว่าเราจะได้เจอกันในเร็ววันนี้นะคะ สุขสันต์วันปีใหม่ Happy New Year ค่ะ